บ้านหนองบัว ใครๆก็เตือนว่าอย่าไปเหยียบย่างตอนกลางคืน โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษา เพราะที่นั่นมีผีเปรตดุร้าย เคยมีคนเห็นมันยืนสูงเสียดฟ้า ร้องโหยหวนขอส่วนบุญ เมื่อก่อนหนองบัวเป็นหมู่บ้านที่ร่ำรวย ผู้คนใช้ชีวิตฟุ่มเฟือย ไม่เคยสนใจทำบุญทำทาน จนกระทั่งเกิดโรคระบาดฆ่าชีวิตคนไปมากมาย วิญญาณเหล่านั้นกลายเป็นเปรตที่หิวโหย คืนหนึ่ง ฉันกับเพื่อนขับรถผ่านหนองบัว เห็นแสงไฟวูบวาบอยู่กลางทุ่ง เฮ้ย นั่นอะไรวะ เพื่อนถาม ฉันส่ายหน้า อย่าเข้าไปเลย กูว่าไม่ดี แต่เพื่อนไม่ฟัง จอดรถแล้วเดินเข้าไป ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เท่าไหร่ กลิ่นเหม็นเน่าก็ยิ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็เห็น ร่างสูงใหญ่ ผอมโซ ยืนอยู่กลางทุ่ม ดวงตากลมโต แดงก่ำ ขอ ขอส่วนบุญ เสียงแหบแห้งดังขึ้น เพื่อนตัวสั่นเทา กรีดร้องออกมาสุดเสียง ฉันรีบดึงเพื่อนวิ่งหนีสุดชีวิต กลับมาถึงบ้าน ไข้ขึ้นทั้งคืน ตั้งแต่นั้นมา ฉันไม่เคยเฉียดเข้าไปใกล้หนองบัวอีกเลย และเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า การทำบุญทำทานเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราพ้นจากความทุกข์ทรมานได้ ไม่ว่าในภพนี้หรือภพหน้า